สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับพระเพียวนะจ๊ะ เราอยู่กันกับลองเล่น แน่นอนค่ะว่าเพียวเนี่ยก็มีเกมนะคะ เอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันเว้ยทุกคน เออ วันนี้เราอยู่กับอ่า Sword of Legend นะ ก็เป็นเกมแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นมือถือที่เป็น อาร์ พี จี สไตล์แบบว่าออกผจญภัยเป็นแบบพิกเซลอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขานะคะก็ให้บริการเปิดให้บริการแล้วในสโตร์ไทย แต่ว่าเล่นได้แค่ในเอ่อ Android นะคะ iOS ยังเล่นไม่ได้นะ เออ เสียดายจังเลยเนาะ แต่หลายๆคนอะเพียวชอบ เพียวเชื่อว่าชอบเกมสไตล์นี้นะ แบบเป็นภาพแบบเป็นพิกเซลอะเออ อะ พาเข้าไปดู มันให้ feel นึกถึงเกมแบบสมัยก่อนอะทุกคน เออ ตอนที่เราบอกว่านั่งเล่นกันกดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ย เออ อะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะ อันนี้เป็นเซิร์ฟนะคะ เราเป็นเอเชียแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้แบบกลัวมีปงมี ping อะไรอย่างนี้ เออ login ผ่าน Google Play ไป อ่ะ พอมาถึงเนี่ยเขาก็จะให้เราเหมือนกับว่าสร้างตัวละครนะ จริงๆอะดูเอาเอาตรงๆว่าตัวละครเพียวมองว่าแบบ มองไม่ค่อยออกอะเออ <laughs> อุ้ย เปลี่ยนสีผิวได้ โอ้เป็นฮักก็มาว่ะ เปลี่ยนสีผม อันนี้เราดูลุงลุงดีแล้วแล้วก็ชื่อน้องติ๊กกี้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ create อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราสามารถสร้างตัวละครได้มากที่สุดเนี่ย ถึงหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวกันเลยทีเดียวนะทุกคน เออ อันนี้แหละ มัน delete ทิ้งได้ด้วยนะ แล้วก็ create แล้วไง ใช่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  อันนี้ cancel กด play อ่า อันนี้คือพอมาถึงอันนี้ก็คือแบบเป็นหน้าตัวเกมเว้ยทุกคน ความความลำบากใจของเกมนี้ก็คือมันไม่มี auto quest ด้วย เออ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราคิดว่าเรางมกันได้ เดี๋ยวเพลลอง อ่า อันนี้คือแบบว่าการบังคับอย่างนี้ใช่ไหม มีแบบใช้ดาบตีได้โหตีติด cooldown ด้วย เออเออเออแล้วคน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 พวกนี้เราคุยอะไรด้วยได้ไหม ยังไม่ได้ว่ะ อืม เมืองก็ค่อนข้างกว้างนะทุกคน มีแบบนกไก่กาอาราเล่ เออ คือทุกคนอันนี้เหมือนกับว่าในเมืองมันไอคนที่เดินไปเดินมาเนี่ยทุกคนมันคือผู้เล่นคนอื่นนะเนี่ย พี่อยากรู้ว่าเราจะไปคุยกับเขายังไง อันนี้คือห้องอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นแบบพวกยงพวกยา ตอนนี้เราทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยเขาให้แค่ยา เอ่อ เอช พี เรามานะ เออ เราสามารถแบบซื้อได้อะไรได้อย่างงี้ใช่ไหม แต่เพียวรู้สึกว่า อืม เราเพิ่งเริ่มมาเรายังไม่น่าจะจำเป็นต้องซื้ออะไรนะ โอ้โห เล่นกันจนแบบเวลสามสิบสี่สิบกันแล้วอะ เฮ้ย อันนี้มันมี question mark คือเกมเนี้ยทุกคนอย่างที่เพียวบอกเว้ย คือมันไม่มี auto quest นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็น feeling ของการแบบออกสำรวจนั่นนี่นู่นเลยอ่ะ แบบแท้ true เลยอ่ะ เออ ต้องแบบไปนั่งว่า เอ้ย เขาให้เราไปตรงไหนไปทำอะไรเองเลยนะ อันนี้เหมือนกับว่าให้เรากดเข้ามารับ quest accept ไป อันนี้เหมือนเป็นแบบกระดานรับ quest อะทุกคน ก็รับมาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ก็ quest นะคะ เขาบอกให้เราฆ่าหนู ฆ่างู ฆ่านก เออ แล้วก็อะไรไม่รู้กระเป๋า แล้วก็เข้า arena อีก มีความวุ่นวายเราทำ quest ง่ายๆก่อน เราไปฆ่าหนู ฆ่านก อุ๊ย อันนี้อะไรอะ อะไรไม่รู้อะ เออ มัน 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 อุ๊ย อันนี้อะไรอะ เฮ้ย มันมีแบบ ของ drop ลงมา นี่นี่ป่ะ อันนี้ อันนี้มันไก่หรือมันนกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน อัน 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 อันนี้มันไก่หรือมันนกวะ ใช่ป่ะ มันคือ quest ใช่ไหม มัน มันคือ quest ใช่ไหมเนี่ย ติด cooldown ด้วยนะตอนตีอ่ะ มัน มันคือไก่ มันคือนก มันคือนกเหรอ นี่คือนกเหรอ โอเค ถ้าเธอบอกว่านกเรานกก็ได้ นี่อันนี้งู อุ้ย อุ้ยนก อุ้ยงู งูไม่ตายว่ะ อ๋อ ไอตัวเมื่อกี้ มันไม่ใช่นก <laughs> นี่ไงหนูกับงู อันนั้นมันผึ้งนี่ โอ้ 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 โอ้โห ทุกคน กว่าจะฆ่าครบอย่างละสิบตัว ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้มันมีหนูด้วย ง้อได้ของว่า drop เขา drop ของให้เว้ย งูมา โหงูจิตใจทำด้วยอะไรไม่คิดจะแบบ อ๋อนี่ไงนก bird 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 เฮ้ยเราเอ้ยเราจะตายเราจะตายอ้าไม่ทันได้ดูเลือดตัวเอง ไม่ทันได้ดูเลือดตัวเองใจร้อนนะวัยรุ่นใจร้อนนะ โอ้โหหยาบ หยาบจัดจัดหยาบไปอีกไม่เป็นไร เพื่อดูคุยก่อน อืมจริงด้วย เอามามา เมื่อกี้คือตอนฆ่างูเลือดมันยังไม่ค่อยลดแต่เพียวรู้สึกว่าแบบ หนูเลือดมันลดเยอะว่ะ นี่นี่ก็หนูอ่ะทำไมแบบเหมือน quest ความสำเร็จมันไม่ขึ้นวะ เลือดมันจะเด้งเองไหมอ๋อถ้าถ้ายืนแป๊บหนึ่งเลือดมันจะเด้งเองโอ้งั้นแปลว่าเราต้องรอด้วยนะเนี่ย เอานี่ก่อนก็ได้ เราไม่ควรแบบตีทีเดียวรัวๆเว้ยเราควรจะแบบตียืนพักให้เลือดเด้งก่อนแล้วก็ค่อยค่อยตีอีกอะไรอย่างเงี้ย งูไหมงู คือแบบการตีแต่ละครั้งมันติด cooldown เนี่ยแหละเลยลำบากใจโอ้แต่ตัวพวกนี้มันก็ drop ของให้เรานะเราก็ยืนนิ่งชาร์จเลือดแป๊บหนึ่งแล้วค่อยตีต่อ เอ้ย แต่บางตัวก็ไม่ drop อะไรเลยนะ ห้า อุ้ยเลือดเลือดเหลือน้อยเกินไปเดี๋ยวตายอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เก้าสิบละ โอ้มีดว่ะ เฮ้ยได้ยาเพิ่มเลือดมา แต่เพียวรู้สึกว่าไม่กินดีกว่าคือตีเสร็จถ้าเขาไม่ได้บอกวิ่งมาตีเราต่อแล้วพวกเนี้ยเราก็ยืนรอแล้วก็ ให้เลือดมันเด้งเองดีกว่า มันไม่ได้แบบรอนานขนาดนั้นอะ โหอย่างละสิบ นานอยู่นานอยู่โอ้โหตีโคตรแรงเลย หนูกัดแรงมากอะเลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดเราต้องรอเนี่ยไม่งั้นแบบตีต่อแบบวิมีพระอาทิตย์ขึ้น เต็มละ โหตีแต่ละตัวใช้เวลาด้วยนะเนี่ยโหมันตีเราแรงจังอะนี่ขนาดเราเลเวลสามแล้วนะเมื่อกี้เลเวลหนึ่งเราตีมันไปได้ยังไงเนี่ย อ่ามีผู้เล่นใหม่มาเหมือนกันสวัสดีเธอแต่หูแต่นกเลเวลแปดว่ะ เราเราต้องตีพวกหนูกระจอกก่อน นกเลเวลมันสูงเกินไปเมื่อกี้เพียวไปซ่ากับนกอะ เพียวจะต้องแบบเก็บเวลจากพวกนี้ก่อน เฮ้ยเราตีติดคีด้วยนะเว้ย อ่า quest หนูสำเร็จแล้ว ต่อไปเราจะต้องไปแบบฆ่างูต่อนะ เพราะว่านกนกน่าน่าจะยังทำ <laughs> ทำเสร็จยาก เดี๋ยวขอไปฆ่างูก่อน งูอยู่โซนตรงนู้น อ๋อ มันมีงูเลเวลสองด้วยนะเนี่ย ต้องระวังนิดนึงนะเนี่ย โอ้ยนี่แบบ งูงูงู เออ เพียวเลือกตีงูเลเวล มันมีงูเลเวลสองด้วยนะ เออ ใดๆคือมีงูเลเวลสองอยู่ต้องระวัง เราเอาเลเวลหนึ่ง แต่เราก็เลเวลสี่แล้วนะ อุ๊ยยา คือของอ่ะ เราเดินไปอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเด้งเข้าตัวนะทุกคน เราต้องกดรับนะ ไอ้ตรงไอคอนข้างบนดาบอันเนี้ย อันเนี้ย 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 เห็นปะ อันเนี้ย เออ เรา เราต้องแตะอันนี้นะ มันถึงจะเก็บของให้เรานะ ไม่ ไม่งั้นมันไม่เก็บให้เด้อ ขอตีหน่อย quest ใกล้เสร็จแล้ว แต่ตีนกเพียวยังลำบากใจอยู่ว่า ฆ่านกไงวะ หรือ หรือมันมีนกที่เลเวลต่ำกว่าแปดป่ะ คือนกเลเวลแปดก็ไม่ไหวนะ เลเวลมันสูงไปอ่ะ อ้าว quest งูเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้โห มันมีนกเลเวลสิบแปด เมื่อกี้พี่ไปตีนกเลเวลสิบแปด มีนกเลเวลแปด ยากละ ยากละ ถ้าตีพวกนี้ต่อเวลจะขึ้นไหมวะ จริงๆน้องก็ drop ของอ่ะ อ๋อ มันได้ อี เอ็กซ์ พี คือเพียวอาจจะต้องฟาร์มให้เลเวลตัวเองเยอะกว่านี้ ไม่งั้นเพียวไม่น่าไปสู้กับนกได้ เพียวไม่สามารถตีนกสิบตัวได้อะ มันดุไปอ่ะ อ่ะ เรามาดูตรงนี้สิ อืม อันนี้เหมือนเป็นแบบพวก monster ป่ะ อารมณ์แบบว่าพวกบอสอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ อันนี้เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงว่ะ ไม่ อันนี้เหมือนเป็นสกีเพียว นี่เป็นแบบพวกชุด อ๋อใช้เงินซื้อเราไม่มีเลย เราไม่มีเงินนะคะ อันนี้เป็นพวกยาพวก เนี่ยเขาเขาบอกอยู่ว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้าง มี เอ็กซ์ พี โบนัสอะไรอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยเพียวเห็นมันเด้งเด้งมาตาม map เหมือนกันนะ อ่ะ จริงๆมันมีฟังก์ชันหลายอย่างนะ แต่กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าอะไรพวกเนี้ยของเพียวยังโล่งโล่งอยู่เลยอะ เออเพียวยังไม่ค่อยแบบมีของ ส่วน เอ่อ setting ก็จะมีแค่พวกเสียงปิดชื่อปิดเลเวลอย่างเงี้ย บางทีเราเห็นมันลอยไปลอยมารำคาญเงี้ยก็ติ๊กออกก็ได้นะ เออจะได้แบบว่าไม่เกะกะลูกตา คือเกมเนี้ยทุกคนเขาบอกว่ามันจะเป็นเกมแบบสไตล์แบบแฟนตาซีหน่อยนะ เออมันเป็นพิกเซลแต่ว่ามันเป็นสไตล์แฟนตาซีอะไรพวกนี้ เออเป็นแบบ อาร์ พี จี ผจญภัยอย่างที่เพียวบอกอะ่ะ เออเราเราจะต้องแบบวิ่ง quest ฟาร์มมอนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เออแล้วมันก็จะมีแบบ อะไรอ่ะเขาบอกว่าภายในเกมเนี่ยมันจะมี up level ใช่ป่ะเออสู้กับพวกศัตรูออกล่ามอนสเตอร์นะสำรวจพื้นที่ใหม่ๆคือเราแบบว่าเดินตามใจชอบได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เขาบอกว่ามันจะเหมือนกับว่าเราสามารถผูกมิตรกับผู้เล่นหน้าใหม่ได้อะไรอย่างงี้เอออันนี้ก็เหมือนแบบเป็นแบบ feeling แบบ อีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะ เนี่ยจริงๆมันมีพวกอะไรอย่างเงี้ยเพียงไม่แน่ใจว่าเราเข้าไปได้ไหม อืมอันนี้ที่ craft ของ เราสามารถมา craft ของเองได้แต่ตอนนี้คือของเพียวมีน้อยมากเพียวเดินเก็บเก็บตามทางเอาอะ เออบางคนอาจอาจจะไม่ชอบฟังโอ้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 อันนี้เก็บเก็บเก็บ เพียวอาจจะแบบไม่ค่อยแบบฟาร์มมอนก็อาจจะแบบเดินไปแบบหาของ craft ของก็ได้สมบัติ มันต้องใช้กุญแจอะ อ๋อนี่กล่องเก็บของ เก็บไหมจริงๆกระเป๋าโล่งอยู่อะพวกไก่พวกนี้มัน drop อะไรเนี่ยแต่แต่มันแบบตีทิ้งได้นะ เฮ้ยได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยอ๋อ ไก่ก็ฆ่าไก่ไก่ไก่ก็ตีเราคืนได้เหมือนกัน เนี่ยคือแบบตอนนี้เพียวรู้สึกว่าเพียวยังฆ่านกไม่ได้เพียวอาจจะต้องแบบ มาตีกับเด็กก่อนอะมามาเก่งกับเด็กก่อน เฮ้ยเพียวกด ถุงผ้าเมื่อกี้ กดถุงผ้าเมื่อกี้มันมีของออกมา อืม นี่ไงเป็นกระเป๋าโอ้เราเราต้อง ทุกคนเราต้องตามหาไอ้กระเป๋านั่นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็น quest ของเราอะเราต้องตามหาไอ้ถุงถุงนั่นน่ะยี่สิบถุง โคตรจะเยอะเลยบ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว complete นะ complete complete อ๋อฆ่านก ฆ่านกนี่ลำบากใจอะนกเลเวลแปดเราเลเวลแบบแค่นี้น่าจะยังสู้ไม่ได้นะแล้วก็ฆ่านกยี่สิบตัว แล้วก็ไม่ต้องไปไล่เก็บไอ้ถุงเมื่อกี้สิบถุงแล้วมันแบบไม่ได้มีทุกที่นะเมื่อกี้เจออีกที่นึงยังไม่ได้เก็บมาเออ หู quest แอบโหดเหมือนกันนะเออค่อนข้างหินเลยทีเดียว เมื่อกี้เพียวแบบในกระเป๋าเพียวแบบมีพวกของเนี่ยเพียวก็ จับให้น้องใส่ได้นะเห็นไหม โอ้ยใส่ไม่ได้ว่ะต้องเลเวล ต้องเลเวลห้าไม่เป็นไรเลเวลสี่ นี่นี่ไงเนี่ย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 ถุงถุงพวกนี้ก็ต้องเก็บ นี่ อันนี้แบบอารมณ์แบบ quest สำรวจเลยเนี่ย เดินเก็บถุงสามถุงแล้วเอ้ยมีตรงนู้นอีกมีตรงนู้นอีก ตรงนี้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  เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเฮ้ยก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะไอ้ถุงเนี่ย เออ ตีลูกเจี๊ยบ ตีเจี๊ยบ มันดีแบบ มัน มันดูแบบว่า ตีทีเดียวตายเดี่ย <laughs> ตีงู โอ้โห ผึ้งเลเวลยี่สิบเอ็ด แต่ตีพวก พวกงูพวกอะไรพวกนี้บางทีมัน drop ของไง ก็เพียวก็เลยรู้สึกว่าเออ บาง บางทีมันก็ดีกว่า โอ้ แต่ตีนกเพียวไม่ไหวอะเนี่ย อุ้ยเงิน เดี๋ยวโดนโด เดี๋ยวโดนโด ไม่ได้ไม่ได้ ไหนหนู ขอตีหน่อย เฮ้ย ทำไมตีติดมิดบ่อยจังเลยอะ เออ ดูดิ ตีติดมิดแล้วแบบเลือด เลือดลดรัวๆเลยอะ เออ อืม โอ้โห นกเลเวลแปดลำบากใจเนี่ย ยี่สิบตัวแน่ แต่ตอนนี้พี่เอาเลเวลห้าก่อน พี่จะได้แบบใส่ชุดที่พี่เอาส่ง quest ไปเมื่อกี้ นี่ได้เงิน อุ้ยเดินไปไหน เดินไปไหน โอ้โห แล้วก็กว่าเราจะรอเลือดเด้ง โอ้ นก นกไม่ไหวจริงๆ นก นก นกโหดเกินแล้วว่ะ พอเลเวลเยอะนอกจากจะเราจะตีมันตายช้าแล้วอะ แต่มันอะตีเราตายไวมากเลยนะ <laughs> เออ เรา เราตีมันตายช้า แต่มันอะตีเราตายไวนึกออกปะ ลองไหม ไม่เอาอะ เดี๋ยวตาย ตายไปแล้วรอบนึงโคตรเข็ดเลย ไปตีนกเลเวลสิบสองมา อัพเลเวลก่อน เราต้องแบบพยายามอัพเลเวลก่อน โอ้ แต่แบบกระดก กระดกยาเพิ่มเลือดทีอะเลือดเต็มเลยนะ จะอัพแล้ว จะอัพแล้ว จะเลเวลห้าแล้ว อ่า เฮ้ย นี่ไงถุงถุง เออ เออ จริงๆเราไล่เก็บถุงพวกนี้ก็ได้นะเนี่ย มีกี่อันละ หกอันขาดอีกสี่ ได้อยู่แหละ แถวนี้แหละ เดี๋ยวก็เจอ ตอนแรกนึกว่าจะหายากนะ ก็ อุ๊ย มันมีตัวแปลกๆขึ้นเรื่อยๆเลยอะ แต่ดีนะมันไม่ตีเราก่อนอะ ถ้า ถ้ามันตีเราก่อน นี่ไง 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 เจอแล้วถุง ถุง เท่าไหร่ละ แปด ขาดอีกสอง ขาดอีกสอง quest นกนี้ขอดองไว้อีกสักพักหนึ่งเลย โอ้ย อีกตัวหนึ่งเวล เวล เวลเพนน่าจะอัพแล้วนะ โอ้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  เออเวลห้าสักที ใส่ได้แล้วใช่ ไม่ได้นี่เวลเก้าอันเนี้ยเวลห้านี้ใส่ได้ โอเคใส่ใส่เสื้อแล้วน่าจะแบบดีขึ้นอีกนิดนึง โหทุกคนมันเป็นเกมใช้เวลาเล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยอย่างที่พี่บอกนะมันเป็น อาร์ พี จี เว้ยทุกคนแล้วแบบมันไม่ได้แบบมีอะไรบอกเลยนะเราอะต้องลองเดินเข้าไปดูเองว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่าแล้วพวกเนี้ยอันนี้เป็นสนาม พี วี พี นะทุกคนถ้าเราแบบมาแถวเนี้ยบางทีก็แบบว่า โดนคนอื่นตบตายได้เด้อ คือคือพอเราเข้ามาโซนเนี้ยเหมือนกับเราสามารถตีตีผู้เล่นคนอื่นได้อะ เออ โอ้ยเขาเลเวลเยอะอะ ได้ๆเกมนี้อย่างที่บอกอะถ้าถ้าฟาร์มฟาร์มมาเยอะก็ได้เปรียบอะ ต้องมานั่งฟาร์มก่อนอะ โอ้เวลแอบขึ้นช้า เวลมันขึ้นช้าด้วยนะมันแบบเวลไม่ได้ไวอะเออ พี่หาถุงอีกเออนี่ไงถุงอีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วปะนี่ ครบยังนี่ เฮ้ยขาดอีกอันเดียวขาดอีกอันเดียวเพียวขอทำ quest นี้ให้ผ่านก่อนนะทุกคน เนี่ยมาเก่งเก่งกับเด็กเก่งกับไก่ เฮ้ยอันสุดท้ายแล้ว ในที่สุดอย่างอย่างน้อยๆเราก็ทำ quest ผ่านไปหลายอันแล้ววะ อ่าสิบถุง ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว Complete Oh my god ฮ่าทุกคนเหลืออีกสอง quest นะซึ่ง โอ้เราต้องไปบวกกับชาวบ้านที่ arena แล้วแบบ คือมันเป็นสอง quest ที่เราต้องเลเวลเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ในระดับหนึ่งอะคืออะอย่างง่ายๆมอนเลเวลแปดเพียวก็ควรจะสักเลเวลสิบอะเพียวถึงจะแบบตบมันแบบ โอ้มัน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 ก็แบบเจ็บปวดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องแบบฟาร์มก่อนนะโดยที่เราอะ สามารถฟาร์มได้จากไอ้พวกแบบ นกหนูเอ้ยไม่ใช่นกนกนกดุไปนกดุไปพวกลูกไก่อะไรพวกเนี้ยถ้าถ้าแบบ basic basic เลยก็พวกลูกไก่ไปตีเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีอันเนี้ย แต่ว่ามันขึ้นน้อยมากเลยนะมันขึ้นน้อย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  เออแบบไปตีไอ้ไอ้ตัวพวกเนี้ยหรือไม่ก็จะไปตีงูตีหนูอะไรพวกเนี้ยมันมันก็จะ drop เวลได้ของด้วยอะไรเอ้ยไม่ drop เวลได้ของ drop ของได้เวลเออมันก็จะ drop ของได้เวลด้วยอย่างเงี้ยเออก็ลองไปดูนะก็คือแบบมันต้องฟาร์มอย่างที่เพียวบอกเนาะแล้วก็ส่วนพวกร้านค้าต่างๆเนี่ยคือนี่เลยเนี่ยพวกที่โชว์อยู่ตรงเนี้ยมันคือร้านค้าขายของเลยนะทุกคนคือใดๆอะมันเป็นเกมสำรวจคือ ถ้ามาหวังให้แบบกดดูตามเมนูอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเมนูตรงนี้จะซื้อของกดเมนูนี้หรือเปล่าไม่จ้ามันเป็นสถานที่จ้าคือเธอต้องเสียเวลาเดินไปจ้า เดินไปเช็คของว่าเออจะซื้ออันนี้ต้องมาตรงนี้ จะส่ง quest ต้องไปที่กระดานตรงนั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยแหละเกมแบบอู้ถึงบอกว่ามันได้กลิ่นอายเกมแบบเมื่อก่อนน่ะ เล่นด้วยความยากลำบาก auto อะไรไม่มี เออ นะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้นะคะ ก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เนาะในระบบของ Android นะ เออเล่นเพลินๆอ่ะเพียงมองว่ามันเป็นเกมเล่นเพลินเออเออเออเก็บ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 มันเป็นเกมที่เล่นเพลินๆอ่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปเล่นดูนะจ๊ะ วันนี้ก็กรุบกริบหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเพียวจะเอาเกมอะไรมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันอีกนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวเพียวคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย